มื้อนี้สาวการ์ตูนเฮ็ดหวานสู่กินพี่น้อง หวานหมากอึหรือฟักทองพี่น้อง ใส่สาคู อากาศร้อนๆ ต้องกินเย็นๆ พี่น้อง แม่นเย็นกินหวานๆ จั่งแซ่บพี่น้อง วันหาน้ำใหม่มืดมื้อ เฮาก็ต้อง มื้อนี้ต้องกินหวานพี่น้อง หวานหมากอึก็เป็นแต่บ่มันดอกพี่น้อง หน่วยละ 10 บาท ครับ สบายดีพี่น้อง สบายดีเมิดสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน สบายดีเอฟซีที่ฮักแพง พบกับช่องพ่อน้องนำโชคคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สาวการ์ตูนเฮ็ดหวานสู่กิน สีสันหมากอึก็เป็นแต่บ่หวานพี่น้อง แต่สีเหลืองอยู่แต่บ่หวานดอกพี่น้อง หมากอึอ่อน กำลังก็ยังเป็นตาอยู่ ยังเป็นตาเขียดอยู่พี่น้อง ต้มสาคูสีขาวพี่น้อง ต้มหม้อบักใหญ่พี่น้องเอ้ย กินสองคนสิหมดบ่พี่น้อง
ขาย
พอสาวการ์ตูนเฮ็ดขายเด้อพี่น้อง นี่
ขาย ขายพี่น้อง จุก ซอยซื้อแน่
ช่วงนี้จุกแฮง เฮ็ดขายพอได้ซื้อนมน้องโศก
บ่เอาค่านมดอก ค่านมมันแพง เอาแต่ค่าขนมก็พอแล้ว
ค่าขนมเนาะ ขนมยังเป็นพันบาทผู้กล่องหนึ่งกะ
ขนมกล่องละพัน
เออ ขนมห่อละ 5 บาท 10 บาทก็เอาเนาะ เอาขายบ่แพงดอก ถุงละ 10 บาทพี่น้อง เอาเฮ็ดขายดีเลยพี่น้องเอ้ย หม้อใหญ่เนาะ
มันสิกินได้อยู่บ่ล่ะ
ได้ จะมันสุกก่อนเนาะ ต้มฟักทองพี่น้อง ต้มใส่ใบเตยหอมพี่น้อง ยอดใบเตย ตัวมันเปื่อย
ต้มเอา กินมันซื่อดอกพี่น้อง บ่เปื่อยปานใด ต้มเอาสุกนี่ก็พอ
พอแล้วสุกนะ
ฉันสุก มันสุกไว้ปานนั้น
หมากอึหมากเดียวพี่น้อง บ่หลายปานใด
เฮ้ยหน่อย
ใกล้สุกแล้ว
เอาหม้อตัวนี้เนาะ เอาเต็มหม้อนี่พอเนาะ
แม่น
แล้วก็สิเซอะอันนี้ออกเด้อพี่น้อง บ่แม่นสิกินเบิดนี่เด้อ เฮาสิเซอะออก บ่มันสุก
ย้อนว่าสิกินทั้งใบเตยหอมเนาะพี่น้องเนาะ
เฮาต้มเอาหอมมันซื่อๆ พี่น้องเอ้ย ต้มแล้วแล้วเฮาก็สิตากแห้ง ยัดเข้าตู้เย็น ให้ตู้เย็นหอม ใส่แต่น้ำตาลซื่อๆ กับสิลีลาเนาะพี่น้องเนาะ คือจักๆ ครึ่งโล ครึ่งโลแล้วก็แล้ว จักแซ่บบ่แซ่บอยู่ในครึ่งโลแล้วแม่นพอแล้วพี่น้องเอ้ย หวานอยู่ดอกบาดนี้เนาะ เปื่อยแล้ว
เปื่อยแล้วบ่ หมากอึนั่นอ่อนเนาะ
น้อยเนาะ บ่มันปานใดพี่น้องเอ้ยนี่
หมากอึอ่อน
พอบ่น้ำใส่นี่เลย
จักแล้ว
บ่พอก็เอาน้ำใส่อีก
ไปสิฮู้นำเจ้าเนาะพี่น้อง ข้อยบ่ได้ต้ม แล้วเอาสักครู่ใส่มันก็เหนียวตุ้ยแล้ว
น้ำใส่อีกหน่อยนึง มันก็บ่ได้เหนียวใด ข้าวสาคูใส่มันก็ลอยอ่องแลงอ่องแลง
พอแล้ว โอ้ ปล่อยลูกไส้ เทกะทิลงเรียบร้อยพี่น้องกล่องน้อยหนึง
บ่ได้เฮ็ดได้พี่น้องเอ้ย ว่าสีสัน น่ากินมากมาก แต่ก็น้ำลายโผล่จักหน่อยเนาะ น้ำลายแล้วก็บ่แซ่บเลยนี่
บอกว่าใส่ซั่นละพ่อนะพี่น้อง
เนาะ น้ำลายโพดลีโอ้ย
เจียวเร็วอยู่แล้วบาดนะพี่น้อง
จ้า มีแต่น้ำเนาะ สีขาว สีสันสวยน่ากิน
นี่พี่น้อง
มัน
มันหยัง
ขนาด
มันหยัง
มันกะทิเลย
แต่ว่ากะทิบ่มัน ใส่กล่องน้อย
พี่มึงดู
แซ่บเยอะ
ลงเบิดนี่เนาะ อันนี้เนาะ
ลงเบิดแล้วจงให้ยัง น้ำลายโพด ผิดสูตรละ จะเอาน้ำใส่พอดีผมกินในตู้นะ พอดีมันเข้มข้น
ใส่เฮ็ดน้ำลายโพดแล้วบ่มีตอนสิได้เลย สดแต่น้ำ ตั้งคักๆ เด้อ น้ำหวาน ลูกชายก็ไอเพิ่มๆ อยู่ นี่พี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
มาจวดนำกันพี่น้อง แซ่บๆ นำกันพี่น้อง
มันยังฮ้อนอยู่ มันแซ่บปะ เย็นๆ
เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง กินคนเดียวคือเก่าพี่น้อง หวาน คือมีแต่น้ำเนาะพี่น้องเนาะ หวานเพิ่นว่า หวานมันคือใส่สาคูบ่เอิ้น เว้ย ใส่สาคูบ่ หวานมันคือใส่สาคูพี่น้อง แซ่บๆ นำกันพี่น้อง เอาว่ะ เตือนตาไปจ้ะเนาะ เปิดแฟลช กลางเว็นก็เปิดแฟลช สวัสดีอีกรอบพี่น้อง กินต้มหวานพี่น้อง สาคูใส่มะอึ ใส่กะทิกล่องหนึ่ง กินคนเดียวพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวตุ้ยเลย บ่ได้กินข้าวแต่เว็นเนาะ กินต้มหวาน ต้มหวานน้ำหลายพี่น้อง สดแต่น้ำก็อิ่ม
ชื่อมันหยัง
ต้มหวานน้ำ
ต้มน้ำหวาน
ต้มน้ำหวานบ่
แม่น ก็ต้องมีน้ำ น้ำหวาน ต้องสิเป็นน้ำหวาน ถ้าบ่มีน้ำก็บ่แม่นหวาน
บางอื่นมันบ่จักมันปานใด
บ่ว่ามันบ่มันบ่
แต่ว่าก็แซ่บอยู่ มันบ่ได้กินดนเนาะ ปีหนึ่งจะกินเทื่อหนึ่งบ่
ซื้อตลาดกินแฮงบ่แซ่บซะเนาะ
บ่ เจ้าตูนบ่กินพี่น้อง จิ้มหอยกิน เฮ็ดให้ซื่อๆ บ่ ลูกชายก็นอนบ่ได้กินซ้ำกินบ่ได้ดอกลูกชายเจ็บไอในเก่งกิน
หอยข้างไว้เลยบ่กินบ่ออกบาดนี้ มันสิพูด
ถ้วยหนึงสิหมดที่บ่คนเดียว หวานแห้งเลย
เดี๋ยวมันสดกระดังกระโดด มันก็สมัครตาย
แช่งกันนะพี่น้อง จะมันจะใส่ชาคูหมดพอดี มันจะตักมีเนี่ย
พอดีได้มันสิจืด อย่ามันจืด
มันจืดมันจืด
จืด คันใส่ลงไปก็จะเต็มหม้อไป น้ำตาลบ่พอใส่ลาย
พอดีสำหรับข่อยบ่กินหวานปานใด ข่อยเมาหวานแห้ง หวานแล้วข่อยน่ะเป็นแหบ คันเย็นแห้งหวานนี่ คันร้อนยังหวาน มันต้องห่อใส่ตู้เย็นเนาะ เฮ็ดถุง
เผ็ดนะอาหาร
เฮ็ดถุงก็สิแซ่บเนาะ
ทงก็บ่มี
ถุงน้อยๆเนาะ เฮ็ดคือวันเย็น เอาก็เลาะขายบัดนี้พี่น้องเฮ็ดวันเย็น ห่อละพันกีบบ่ ไม่สิแพงแท้ค่อยสิซื้อ
เจ้าขายกันก็ห่อละพันกีบ
ห่อพันกีบบ่
พันกีบเงินจักบาทแต่ว่าเดี๋ยวนี้2 บาท บ่ได้อิหยังซ้ำ
ห่อละ2 บาทบ่ บ่ได้แล้วไหลมาจ้ะกะทิน้ำตาล อื้อ ข้าวสาคู จนมาจากหมด
มันจะพุดตักลายก็จะหมดหัวน้อยก็มี
ยันบ่อิ่มเนาะพี่น้อง
กินหมด
บ่ได้กินข้าวเที่ยง บ่ได้กินหวาน แทนข้าวเที่ยง ต้มหมักนัดเป็นอยู่บ่เป็นหวาน
เป็น
หมักนัดหวานไหน
เออ ขวดหมักนัดจนแห้งแล้วคือมะขามเลยแหละ
มันจะเป็นในบ้านมันก็ออกส้มบ่
ใช้น้ำตาลใส่กะทิมันก็ผสม เอามาแล้วนะสิกวดให้นี่คันมีหมักนัดนะ
นี่หมักนัดไปกินบ่เลย
หมากเดียวมันจะพอหยังเป็นหาบพุ่น
มันก็เป็นหลายแท้
ห้วยกวดหมักนัดเถอะ
อะไรหูอื้อไป กินหวานไปหูอื้อพี่น้องเอ้ย สดจนบ่หยังเกินวะ บ่ปะบ่วงก็ยังบ่หมดจักเทื่อพี่น้อง
ยกสดเลยนะ
บ่ ดูบ่ดีเนาะพี่น้อง
ดีคือเก่า
ยกสด ย่างไปเบิ่งดู จักนาที
ไป อาพุ่ม 7 นาที หัวก็ขาด หัวก็ขาด ก็หัว
ขาดแล้วเนาะพี่น้อง หัวก็
ถ้าคลิปหัวขาดแต่พี่น้องเพื่อนหัว
บ่เห็นก็ได้กินเด่น บ่เรียบร้อยพี่น้อง เอาที่เก็บภาพไว้ให้พี่น้อง ถ้าติดใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม โอ้ย บอกเลยแค่พอน้องน้ำโซเลยพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี